เพื่อนๆคิดว่าการเติมฟิลเลอร์ในคุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงอะเหมือนกันหรือเปล่า จริงๆแล้วมันจะมี detail ที่แตกต่างกันนะ ลองทายไหมว่าที่แตกต่างกันคืออะไร ให้เวลาคิด 3 วินาที 3 2 1 หมดเวลา สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงนะคะ ก็คือถ้าผู้ชายเนี่ยเราจะเน้น structure ของหน้าให้มันชัด โครงกระดูกให้มันชัด เพื่อเสริมความ masculine เสริมความแมน เสริมกระดูกให้ชัดตรงไหนบ้างนะทุกคน อย่างเช่นตรงบริเวณ cheekbone เนี่ยก็ต้องให้เห็นชัด ความกรอบหน้าตรงเนี้ยก็ต้องให้เห็นชัด ความ jawline ก็คือต้องคมชัด อันนี้คือสำหรับผู้ชาย มันจะทำให้หน้าเขาดูแมนขึ้น ดูแบบว่า masculine มากขึ้น แต่ถ้าเป็นในผู้หญิงอะเราจะเน้นความละมุน ความกลมกลึง ความ bony structure จะต้องไม่ชัด จะต้องเบลอเบลอขอบเบ้าตาโหนกแก้มอะไรเงี้ยก็ต้องแบบเบลอเบลอ blend blend ไป ถ้าให้สังเกตง่ายๆนะ ลองนึกถึงหน้าไอดอลเกาหลีสักคนหนึ่ง ลองดูหน้าเขาจะเห็นว่าไม่ว่าจะเอียงมุมไหนอะใบหน้าเขาก็คือแบบละมุนกลมกลึง ไม่มีจุดที่แหลมเกินไปหรือยุบเกินไป อันนี้ก็จะทำให้หน้ามันมีความ feminine มากขึ้น ถ้าตัวอย่างง่ายๆเลยนะ คือการเติมบริเวณคางอันนี้แตกต่างมากๆเลย ในผู้ชายกับผู้หญิง ถ้าในผู้ชายเราจะเติมให้มันเป็น square shape ก็คือเป็นเหลี่ยมๆกว้างๆหน่อย แต่ถ้าในผู้หญิงอะเราจะเติมให้มันแบบเรียวลงมาแบบนี้ คางจะไม่ตัด ก็จะทำให้ดู feminine มากขึ้น ดูสาวมากขึ้นอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างระหว่างการเติมฟิลเลอร์ของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงค่ะ